เอาเลยครับสวัสดีทุกท่านด้วยครับอยู่กับผมในรายการเดบัตสปะ ไข่เจียวนะ ผมในนี่วันนี้เกมที่ผมจะมาเล่นนะเป็นเกมที่ สนุกนะครับอีกเกมหนึ่งนะครับชื่อเกมว่า Fish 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 อะไรสักอย่างนะจำไม่ได้แล้วเป็นเกม เกี่ยวกับแนวคาวบอยนะครับ ซึ่งโหมดวันนี้ที่ผมมาเล่นก็คือโหมด เข็นรถเข็นนะครับ ซึ่งบอกเลยครับตรงๆไม่เคยเล่น ไม่เคยเล่นโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเออ หมดอธิบายไอ้บ้า W W เอา เนี่ยก็ W แล้วนะ จะบอกนะว่ามันตายแล้วตายเลยจริงด้วยตายแล้วตายเลย อืมมาดูความแม่นของเขากัน อ่ะอ่ะนั่นไงแม่นจริง หมายถึงอีกฝั่งหนึ่งนะแม่นนะ ถัง ยิงแล้วจะระเบิด ใครๆก็รู้ครับ นี่ความแม่นอย่างนี้ เกินร้อยแม่นอย่างนี้ เกินเกินร้อยนั่นไงเกินร้อยจริงๆ นะครับ มันไม่ใช้เล่นๆนะครับ ก็คือ ตัวผมเองนะเพิ่งจะ ตัวผมเองเลยนะครับ เพิ่งจะตัดต่อวิดีโอนะครับซึ่งแบบ ยังศึกษาอยู่เลยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตัดไม่ค่อยคล่องคลิปนี้ก็เลยจะมาลองตัดวิดีโอดูว่าจะตัดคล่องหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเกิดนี้ได้เลยเหรอ เอากำค้าง โอ้มันเกิดนี้ได้เลยด้วย ยอดเลย เนี่ยครับเราก็เอาปืนเรามา ฝั่งนู้นเป็นคนเขียนน่ะ หนึ่งอ่ะ ตายแล้ว หืม บ้าจริง เราก็ต้องรอเกิดครับ โอ้เกิดงี้ได้เลยเว้ย เฟี้ยวเฟี้ยว ตูมครับนั่งแล้วมัน damage ไปเลยไอ้เปอร์เซ็นต์นี่ไม่แน่ใจว่าเป็น damage หรือเปล่า ยังน่าจะใช่ แต่ผมว่าน่าจะใช่นะปืนแก๊ปปืนแก๊ปอนุภาพไม่แก๊ป แต่แต่ฝีมือผมนี่อะไรก็ไม่รู้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอา โอ้โหระยะใกล้นี้ยังยังตายได้อ่ะ ที่ดูดี สุดยอดจริง เป็นอะไรที่ บ้าบอคอแตกมากนะครับ เป็นอะไรที่กระจอกเป็ดจริงๆ อ้าวกำ ไอ้บ้าเมื่อกี้กดผิดนะ อ้าว โอ้โห sniper sniper มือฉมัง มาแล้วเออสิ มุมมีปืนให้เลือกเยอะแยะเลย อันนี้แล้วกันนี่ นี่แหละปืนนี้แหละนะครับทีเด็ดเลย ทีเด็ดเลยวันบีผมจะเล่นจนกว่า มันจะจบเกมอ่ะ ไม่รู้อ่ะต้องเล่นจนกว่าจะจบเกมนะครับ เดี๋ยวเลิกอัดครับ เรานั่งไปด้วย damage เท่าเดิมเลย เอาดิเอาดิมาไปเล่นปืนนี้รับรองโหดนะครับ แบบโหด สลับเป็ดเลยนะ ใครยิงวะโอ้ พูดเป็นอย่างเดียวคือคำว่าโหด มันโฉดสำหรับผมนะครับ ปึ๊บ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 ตาย เฮ้ยลูกซองนี้ด้วยเว้ย นี่ปืนแล้วโอ้ปืนนี้นี่เอง ยิง ยิง เพื่ออะไร เอากำ อุ้ย เออบุกยังฐานเอาดิ เอา เอาดิเอา sniper หรือเปล่าใช่จริงละ ลงไปลงไปแล้วว่ามีถังแก๊สอย่างเยอะ ถ้าผมยิงแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นวะ เป็นเพียงแค่ฉากอย่าบอกนะว่าเป็นเพียงแค่ฉาก ลองใหม่ จริงได้มันเพียงแค่ฉาก อืมแล้วน้องเล่นจนกว่าเกมนี้จะจบ เมื่อมันจะจบอย่างเงี้ย เป็นว่าถ้าผมคัดต่อไปมันอาจจะ ไม่จบก็เป็นได้ double kill double kill นี่ double kill มาซูมรอเลย จังหวะนี้ต้อง double kill ดับดับดับ double เดี๋ยวเดี๋ยว double kill ก่อน double kill นี่ triple kill triple kill ต้อง forty kill ละ ต้อง forty kill ในจุดนี้ เข้าได้ปะ เข้าไม่ได้อีกว่า แต่ยิงได้นะสนุกนะ มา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  เอ้ยยิงไม่โดนไอ้บ้าเอ้ย หืมยิงว่าวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมากันเยอะเอ๊ะ ตายตายตายยิงดีมาก นั่งรอนะเฝ้ารอคอยถล่มจะเอาทีทีโอ้โอ้โดนยิง โดนยิงแล้วไอ้บ้า นี่เลยต้องมีดนี้ อยากเล่น เฉยไม่มีอะไรหรอก ปามีดได้นะ ลูกยันฐานหลบหลบหลบซ้ายหลบซ้าย หลบขวานี่ จะจะเก่งไปไหน หลบซ้าย ดูดู เอ้ย แบบเป็นไม่ได้จริงนะตอนนี้ ไม่ไหวนะไม่ไหวจะเคลียร์ ดูกันฐานเลยเว้ย ดูกันฐานเลย นี่นี่ไปไหนไปไหนไอ้พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มอย่าหนีนะ พ่อหนุ่ม เดี๋ยวเก็บปืนเก็บปืน เออ กัดกันกั้นครับมันจะเอาระเบิดไประเบิดถ้ำเรานะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดขึ้น อ้าวเกมจบแล้วนะครับก็ขอลาท่านผู้ชมแค่นี้ครับบ๊ายบาย